บายบายทุกคนเลย บายบาย จะไปไหนคะบอกคน
หนูจะไปไหน
ไปไหนคะ
ครับนะครับ
อ่า
หาหมอครับวันนี้ อัยวาป่วย
ตอนนี้เจ็บไหม
หมอสวัสดีค่ะคุณหมอยังอ่ะทุจ้าคุณหมอยัง
ค่ะ ตอนนี้เจ็บไหมคะ แล้วตอนนี้เจ็บไหมคะ
เจ็บไปหมดเลยนะ
ตอนนี้เจ็บไหมคะ
จักรจียังไงคะ จักรจีจักรจีจักรจี
ไปไหนลูก นี่เสียงนี้เดินเข้าไปเก่ง
นี่ไอ้วันยิ้มยิ้มก่อนเลย ยิ้มสวยๆก่อนเลย ไต่ไต่แมงมุมไต่ไต่แล้วเร็วเร็วเร็วอยู่ไหนอยู่ไหนแมงมุมไต่ไต่แล้วหันมาดูสิ อุ้ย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  อุ้ย
นักกระซีมาไหมเนี่ย
เออน้องเอ๋
ไปไหนคะเดินไหม โอเค
อะโดนโดน
ไปไหนอะลูก หนูจะไปไหน
ชีวิต
จะไปไหนอัยวา
ไปไม่ได้หนูไปไม่ได้โอ้เอ๊ะ ตัวใหญ่ไปเลยเลยไม่มีดูว่า เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ ฉีกคอพี่ฟ้า เอาไหม หันนะ
โอ้พี่ฟ้า
อาขานะ
ขี่คอด้วยนะ แฟนไปช่วยดูหน่อยอุ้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 ย โอ้
บายบายทุกคนเลย บายบายจะไปไหนคะบอกคน
หนูจะไปไหน
ไปไหนคะ ลงไม่ลง จับไว้จับไว้
ตกตกไหมตกตกไหม ตกเหรอคะบอกเขาพ่อที่ตกไหม
ตกไหม
โอ
จับไว้แน่ๆนะ
้ จับดีๆนะ
อ่าแน่ๆจะไปไหนคะบอกคน
ครับนะครับ
อ่า
หาหมอครับวันนี้ ไอวาป่วย
ไอวาตรวจตรวจไงไอวาตรวจตรวจ
โอเคขอบคุณค่ะ เจ็บไหมคะ ตอนนี้เจ็บไหม
หมอสวัสดีค่ะคุณหมอยังอ่ะทุจ้าคุณหมอยัง
หมอ
ค่ะ ตอนนี้เจ็บไหมคะ แล้วตอนนี้เจ็บไหมคะ
เจ็บไปหมดเลยนะ
ตอนนี้เจ็บไหมคะ เจ็บไหม
เจ็บไหม
หมุนหมุน
เราพอดี
อ่า ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
เมื่อเมื่อกี้ดูคอแล้วยังไม่เห็นตกอะไรมั่นใจว่าไม่ใช่
โอ้โห
ท้องอืดอะค่ะ คือมันเป็น process ของการที่ไวรัสลงไปเสร็จมันทำลายน้ำย่อย มันก็จะอืดตรงเลย
ไม่สวย
กินอะไรเข้าไปก็พร้อมจะอ้วก
อุ้ย
อ่าคราวนี้ ไม่มีวิธีแก้นะคะ ได้แต่รอให้เหมือนน้ำย่อยมันกลับคืนมา ส่วนใหญ่ใช้เวลาแค่สองสามวันมันก็จะดีขึ้นค่ะ คราวนี้สมมติเกิดพรุ่งนี้ random มันมีอ้วกอีก
เสร็จแล้วเหรอคะเอาใส่ใหม่ใส่ก่อนอันไหนใหญ่ๆอันไหนใหญ่ๆใส่ก่อน
เอาใหญ่เอาใหญ่สุดใส่ก่อนนะลูก
ซึมเร็วมันไม่ข้นเหมือนนม นมมันเป็นโปรตีนจับตัวเป็นก้อนแต่ต้องย่อยอีกรอบ
อันไหนใหญ่ๆไม่ใช่ไม่ใช่อันไหนใหญ่อันไหนใหญ่คะอันนี้ไม่ใหญ่
ใหญ่สุดใส่ก่อน
เมื่อเช้ากินนมปุ๊บแล้วก็แบบน้ำพุอย่างนี้ลงมาแบบ
นะเอาออกมาก่อนเอาอันไหนใหญ่ๆใส่ก่อน
อันไหนใหญ่กว่า
อย่างนี้เลย
อ่า
สีน้ำเงินอยู่ไหนสี blue สี blue
โอเคค่ะคุณหมอ
ค่ะสักสองวันจะดีขึ้น
สี blue อยู่ไหนคะเอาสี
ได้
blue อยู่ไหน
blue สี
สอง
blue
blue
วันแล้ว
มาใส่สี blue
อ่า
ที่เราเห็นสองวันแล้ว
navy navy
สองวันแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราก็หายเพราะอ้วกมาถึงแค่วันเนี้ยเออ
สีเขียวไม่ใช่เอาสี blue ได้ไหมคะ
เออ
เออ
โอเค
เย
อ่ารอดตัวไปนะ
ตั้งใจไลน์
้
คุณ
ไลน์ไลน์มา
ไหน sky blue สิ sky blue
ก็ได้นะคะ
รอดตัว
รอบ
ตกลงไม่ต้องฉีดยาใช่ไหม
ไม่ใช่ สี blue อ่อนเอาสี
ไม่ต้อง
blue อ่อน
เออ
โอเค
เนาะ
เก่งมากเอาสีเขียวสีเขียวใส่ค่ะสี
รอดไป สีเขียว green green ก่อน green
เขียวไม่ใช่ไม่ใช่ สีเขียวอยู่ไหนคะ
ตอนนี้ค่ะให้ครู
เอาสีเขียวสีเขียวสีเขียวอยู่ไหนไม่ใช่อันนี้สีส้ม
คุณหมอฟินเยอะ ให้คุณหมอเออเป็นเหมือนเป็นครูสอนพัฒนาการตอนแรก
อ่า
สีอะไรสีเหลือง
เอาเป็นคนสอนให้เด็ก
yellow ไหม yellow ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เอาสีสีเหลือง
เขาแบบ ฉลาดแบบว่า
yellow yellow อยู่ไหน
รู้จักนู่นนี่อะไรเงี้ย
yellow ของหนู
อ่า
คือเราก็สอนอย่างนั้นแหละค่ะแต่ว่าเขาจะเป็นคุณครูที่เหมือนกับมาปรับพฤติกรรมเด็กอะ
สีเหลืองค่ะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สีเหลือง อันไหนสีเหลืองดูสิ
อ่า
แบบว่าวิธีการ
อันไหนสีเหลือง อ่าเก่ง
ให้เด็กมีมารยาทอะวิธีการรับของ
อ่า
สีส้ม
ไม่ดึงนะอะไรเงี้ย
อ่า
เย
เสมอดี
้
แล้วแบบนี้เรามาช่วยกันนะพี่ดี
อ่า
ช่วยกันนะ
อ้าว ใช้ไม่ได้สรุป
แล้วทุกครั้งก็จะบอกว่าถ้าแบบนี้พูดว่าพี่ดีแบบนี้บอกแล้วนะแบบนี้เตือนอยู่
อุ้ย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 
มันก็จะได้ยินแล้วมันเหมือนแบบเออจริงเราเคยคุยกันแล้วมันก็จะแบบ แต่ว่าก็ไม่ลง
อ่า
ต้องตีตลกใส่ต้องอะไร
ไม่เอาเหรอ
เสร็จแล้วลูก
ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วค่ะบ๊ายบายคุณหมอบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนนะ
ไม่ใช่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
สวัสดีค่ะ
ส่งทางนี้สิลูก
สวัสดีค่ะ
ป่ะ
อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย
ป่ะป่ะ ไหนเจอย่าย่ายัง
ไหนย่าย่าอยู่ไหนคะ
ย่าย่าอยู่ไหน
ชี้ให้พี่พ่อดูหน่อยว่าย่าย่าอยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะชี้หน่อยค่ะ
ใช่เหรอลูก ใช่เหรอ
ใช่เหรอใช่ย่าย่าเหรอ
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช
อ่ะย่าย่าคนไหนย่าย่าอยู่ไหนคะ
่ ใช่ไหมดูดีๆดูดีๆใช่ไหมคะ
ไหนย่าย่า
ใช่หรือเปล่า
เนี่ยคนนี้คนนี้ย่าย่าใช่ย่าย่าเหรอ
ไม่ใช่ เมื่อกี้เจอนี่ด้วย พี่บุรินทร์ หรอ ก็หนูเขาลุกหนูนั่งเขา
อ๋อย่าย่าเหรอคะ ไปไหนคะ
คนนึงชื่ออะไร